ยัมมี่
ชุบอ่าโชว์หน่อย ส้มตำยั่วๆค่ะอุ้ย
เอามาทาน
อืมฝูงบินต่ำ
ฝูงบินต่ำ
น่ากินมากค่ะส้มตำ กินกับกากหมูกรอบ
จะว่าเป็นอีหยังเนาะยังบ่ได้เลยตีแล้วทำจะเป็นหยัง
คนนั้นกินอร่อย
ๆเออถ่ายได้ไหม
ได้นนทนนท์เขาขึ้นกล้องแล้วตาย
ปึ๊บ
มึงเจ้าก็
ขนมจีนจ้า
ให้
กินบ่แซ่บไปหาหมอจ้า
นั่นคือคนป่วยใช่ไหม
เออใช่ใช่ พูดถูก อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยค่ะ
กับข้าวมีแต่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
พี่แม่ จอยแต่แซ่บแต่แซ่บ
นวดอยู่ห้อง
ไม่ได้บอกว่ากินเป็นจะแซ่บ
ปึ๊บ ถึงนะโอเค
กระหล่ำกรอบกระหล่ำกรอบ
แต่ยังกิน เดี๋ยวไปนอนเย็นอ่านแท่นทีได้ไหม
ไปใส่
มีการห้ามแทนที่ด้วยนะ สั่งไว้ด้วยนะ
กินยังไงให้อร่อย
เป็นมือใหม่เพิ่งหัดทำ
ลองกินจัด
อืมกินไม่ค่อยกินไม่
ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ซองกินแซ่บจ้ากินตลอดสดย่าง
บางวัน
หน้าเปิดหน้าหน้า
ไม่ถ้าสมมติว่าขึ้นเครื่องแล้วมันไปไม่ทันนะต้องบอกก่อน
เอาต้มมันสุกอยู่บอกว่าแน่เอ๊ะ
ไม่ห่อของหมกอยู่เนี่ย
พี่ต้องให้น้องพ่อบอกก่อนจะสองชั่วโมงก่อนเด้
ใส่ใส่หนึ่งสามเทียแล้วมาสุกเป็นยังไงเนี่ย หนึ่งตัวเหลี่ยมเขาสุกกันเทีย
น้ำเป็นแค่นั่งถึงมา
จ้า เจ้าบอกกินเราจะเสียใจแล้วคุยกับเขาบรู้เรื่องแล้วไปกินแล้ว อืมใส่ไปเยอะ
ฮัลโหลว่านี่
อืม กำลังเป็นยูทูบเบอร์
ยำยำให้ดังพวดพวดนั่นนู่นนี่แซ่บ ฟังเสียงในโทรศัพท์ดังพวดพวด
นั่นแหละ
อันนั้นเขาติดกล่องนะ
ติดติดไม้
ใส่ไม้
เตี้ย
ใส่ไม้ใส่คือหยำนะ
เราไม่มีไหมใช่ไหม เขาก่อกล่องมาอย่าง
ดังพวด
มือใหม่ค่ะ
อื่นลองท้องทุกคนนะต้องมาแซ่บ
<laughs> ช่อง จ๊ะจ๋ากินแซ่บนะคะ
เอาเข้าปากนั่นก็
เฮ็ดอยู่ใส่จ้าจ๋า
แซ่บไม่แซ่บดูหูคนกิน
เฮ็ดจ๋าเฮ็ดงานอยู่ไส
แซ่บทุกอย่าง
บรรทลาดนะแม่เหมือนเดิม
อืมเขาเราเจ้า
ก็ให้ทำเรื่อยมีอะไรก็
งานเสริมเรื่อย
ใช่ใช่เพิ่งทำกุฏิเสร็จไปเนี่ยก่อนปีใหม่
โอ้กุฏิ
พักโบสถ์ไว้แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ทำไป
บทเปิดแล้วแล้ว
โบสถ์ก็ยังแกให้ทำอย่างอื่นเราก็ตามใจเจ้าอาวาส
อืม
ทำไปเลยค่ะทำจนลูกโตไปเลย
อืม ลูกเลยเขาเรียนใจ
บอกอยู่
เขาบอกอยู่ว่า
อยู่อีสานเยอะกว่าบ้าน
อืม ปีปีนะ
ข้าวหอมไหม
วัดเนี้ย หอมมาอยู่ค่ะอยู่นอนอยู่ข้างในนู่นนะ
ได้ของเรียนบอสได้ไม่อยู่
เขาอยู่
เขาอยู่บ้านทาราช
เข้าตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็กอ่ะ
อืม
อืม จนตอนนี้ปหนึ่งแล้วอ่ะ กี่ปีอ่ะ ศูนย์เด็กเล็กอ่ะ
เกิดบ้านนี้ไปเขาบ้านนั้น
อืม
อืม
นี่บ้านเกิด
เออ
บ้านนี้บ้านเกิด บ้านตัดสะดือ
เอาเลยไหม ข้าวมา
ข้าวค่ะ
ป้าบอกแต่งปาดอะไรเนี่ย
แฟนเจ้าเดี๋ยว
ให้งาน
ไปน้ำพิเรศอ่ะ
นี่แต่อันนี้
ไม่ดีเดี๋ยววะเนาะ
เอาทุกอย่างใส่เนาะคนออกไปได้ไหมป่ะ
มันอย่างนี้
เด้ทุกอย่าง
เอาไปไม่โอ้
เดี๋ยวเอาไปสิ
โมแมน โมแมน
จ้า
เออมันบ่พอ
อันนี้ได้ไหมป้า เอา
มันบอกว่าเอาไปไม่ได้
เราไปทิ้งไปต่อ
พี่เด้พี่เด้เออนี่ได้น้อง
เอาไปวางให้เขาเผื่อเขาห่อ วางให้
วางให้
กินอ่ะเขาจะห่อ เอาไปวางไว้เฉย
แคบหมู
ใส่มาไม่เจ้าน้ำยาใส่อัน
พูนพูนพูน
เอาอยู่นี่เลย
เอาคนมา
อย่าให้เขาหลอกได้ใช่ไหม
อืม จริงๆอร่อยจริงๆวันนั้นแกเอาไปซ่อนทำนะโอ้แบบ
ไม่เหมือนเลย
อันนี้ปลาปลาเค็งอ่ะ
ปลาเคียงสิเอา
อะไร
แซ่บอยู่เนาะ
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
ปลา
ปลาเค็งปลา
ปลานิ่น
อืม
นั่นมีปลาต้มปลานั่นปลาปลาน้องจันเหรอมันบอกเนาะ
ตัวใส่หมวก
นั่นแหละหนูนึกเป็นน้ำยาตอนแรกหนูก็ตักแล้วเอ้าไม่ใช่นี่มันต้มปลา
ลาบลาบปลาต้มปลาต้มกระดูกมัน
หนูก็ว่า
หัวปลา
แกจะตั้งหม้ออยู่ตรงนี้
เป็นล่มเด้
ที่บ่ให้เราเฮ็ดผู้เดียวจังได๋เราเฮ็ดเป็น ช่วยไม่ไล่ทำกับข้าวอร่อยเองช่วยไม่ไล่
เอานาคมีหมู่บ่อย่าอยู่วัด
กินแจ๊บแจ๊บแจ๊บไปน้ำมูกอิ่ม
นี่หนักเลย
อยู่วัดที่ไหนแล้วมานนท์
ไปไหมอาใบ
ไปนาค
อยู่นี่
ก็ย่างเอิญมึงหันไปเอาทงนึงหันไหม
ก็เดินเมื่อกี้ไง
พี่
อันมีคนไปกวน
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงต่อไปมัน
ก็เลยเอาคนมาไว้พี่
ก็เลยหาโทรหาอาจารย์
บอต่อไปมันจะเป็นยังไง
อืมตอนเป็นพระแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นพระหลวงพ่อคงจะอยู่ด้วยแล้วมั้งเป็นพระมันคงไม่นี่แต่นี่มันคิดว่าเป็นสายตำรวจ
อ้าวอัน อ่าน้อยแล้วไปกับไผนี่ไปเขายา
อืม
ไปกับตาน้อย
เอาไปสองคน
จ้าเอาไปส่งไว้แล้วก็กลับมาแล้วก็
โอ้ตีไปเขาใจดิ
ไปเข้าวัน นวลสังไหมป้า
เมื่อคืน
มันขึ้นหมู่ไอ้เอ็กบ่อยู่
อืม เอาไปส่งมาให้เราก็จะไปหาบ่
ไปหาร้านน้าแดงอะไรได้ไปเป็นมื่นอ่ะ
อันมันเต็ม อยู่หนองบัวเต็มเต็มอันเครื่องฟอกไตนั่นไหมเขา
ไปก็โทรหาอาจารย์ตัวอาจารย์ว่าให้มานอนในบ้านก็โอเคตัวตัว
คน
ว่าหมายถึงที่แรกนะบ่มีผู้ใหญ่นะ
แบบว่า นั่นละก็ตามคิวนั่นไหมป้า
ได้น้าแดงตัว ไปนั่น
อืม
ที่นี่แกฟ้องก็ได้ได้คิวดูนนสังเพราะว่ามันเต็มอยู่อยู่หนองบัว
เสียงหุยหุยอยู่ให้ข้าวต้มฟังอยู่ หุยหุยอยู่มันไปตีกลอง อืม
อืม
เอ้าเพราะว่าไปให้เป็นภาพคุณเนี่ยล่ะ
อันแม่สมัยแต่เก่าโอ้ย
บ่ขอถุงใหญ่ๆสิไปเก็บผักหวาน
อันล่าออกแล้วล่ะใหญ่ใหญ่แล้วนะแม่เป็นผู้ไปส่งนะ
มาสองถุง
ไป มือเป็นมือ
ขนมจีนอีกไหมอ่ะ
หุยหุยอยู่ ไปตีอันนั้นพ่อใหญ่แดงว่าเจ้ายินบ่ยินแล้วเนาะ ข้อยก็ว่าเป็นคนดีไปตี
เอามาขึ้นไม่กับไปทีแล้วเนี่ย
มันไปตีอันอันข้องอยู่วัดนั่น
ห้อง
เอาคือจังเฮ็ดไข่เหรอ เป็นคือเพิ่นเฮ็ดไข่เนาะเป็นคือจังบ่เฮ็ดเฮียนบุญเป็นเข้าซื้อมาแหม
แซ่บปะ อ้อยไม่วะ
อืม
ยี่กันเย็ดไทยกับบ่แซ่บนะ
อะไร
น้ำยาขนมจีน
มันแซ่บมันหอมเคียงละลาย
พ่อใหญ่แดงว่า
เฮ็ดไข่ก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
บักนั่นก็
แซ่บแซ่บ
อ้อยมอยอ่ะ
จังแม่ขายเฮ็ดไข่
พ่อใหญ่แดงว่าบักอาละวาดนะไปตีกลอง
ว่าคือเราตรง
ว่าข้อยก็ว่ามันอาจารย์
หมู่บ้านเนี่ยมันขี่รถไปขี่รถมาขี่รถไปขี่รถมาแต่บ่รู้ว่ามันไปกวนเขา
อืม ทั้งวัน
เป็นเคียงละลาย
ทั้งวันเลยพ่อเพิ่นว่าพ่อใหญ่แดงฟัง
มาอย่างเกาะ
นาคเบ้าให้พ่อใหญ่แดงฟังว่ามากวนทั้งวัน
อืมแมนหมู่บ้าน
หัวหรือว่าไห้เลยเนี่ย
เอาไปซื้อที่มาฟอกเอง
แน่
มากวนทั้งวันเลยพ่อ
มาการเปลี่ยนเป็นใจ
ยังเว้นมันก็กวนแต่ว่ายังเว้นกับบ่เท่าใด
อืม พอเหลือเห็นเนาะ พอเหลือเห็นบ้างไหม
หืม
กวนในที่นี้ก็แบบประมาณไหนวะประมาณแบบ
ประมาณว่า ตีนู่นตีนี่
ดีเลย
ออกบทยวงหันนะ
อืม เปลงปางแล้วนั่นน่ะ
ยังเว้นก็ไปถามว่าไม่ให้หยัง
อืม
เดี๋ยวขึ้นมากวดโบสถ์
หนูเคยเห็นหน้าไหมเนี่ยตอนมาทำ
เป็นหยัง โอ้พี่ยังพี่ยังไม่นึกหน้าไม่ออกเลยไอออสการ์
มันบ่ค่อยอยู่บ้าน
มันบอก ไปเที่ยวฮ่องกง
โอ้
มันบอกอยู่วันไปเที่ยวฮ่องกง
ที่ต่างประเทศ
เมื่อก่อนมันไม่เป็นนะมันเป็นข้าวเดียวนึงเนาะแป๊บเดียวเป็นว่าในถึงปีเดียวซ้ำ
ท่านโดนโยกไปของกงมา
อืม
เมื่อนั้นถ้ากับมาก็ตลาดนัดเห็นคนหลายๆก็เลยจอดถามไม่หยังกัน
มันเข้าไปอยู่ในเฮียนเพิ่นล่ะ
หน้าบ้านมันเหรอ
ข้างบ้านเลย มันก็เอา
เขาเนี่ยไม่รู้
ไปยืนไรอยู่หน้าบ้าน
แต่เขา
น้องผู้ชายเนี่ยคนเดียวลูกลูกผู้ใดเขาเฮียนข้างๆมันเนี่ย มันก็อยู่บ่ได้มันมีผู้สาวมาอยู่นำเนาะ
เออ
อืม กวนเพราะอะไรแล้วบ่มีกำแพงกับหยังเนาะเฮียนยางสอดกันเลย
แม่นทางเงินมันแพงเลย
อืม
บ้านเขาอยู่ตรงไหน
ตีนบ้านไง
รู้จักบ้านยายนิไหม ติดบ้านยายนิ
มาบักไข่แม่ใจมัน
ใครยืนผีอยู่ข้างนอก
เขาไม่เขาไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกเมื่อก่อนอ่ะเขาก็ไปได้เมียที่อื่น
โอ้ต้นมันบาง
มันเข้าไปอยู่ในบ้านเพิ่นเพิ่นเลยนั่น
แม่น
ยายท่องเห็นไหมเข้าไปอยู่ในบ้านยายท่อง
เอามาบวชเสียงห้องอยู่สอง
ไม่อยู่ผู้เดียว
ส้มตำก็อร่อยนะเนี่ย
มือกันบ่เห็น
เหรอ
อืม
ในบ้านนี้อะไร
เชฟคนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกัน
ที่
ได้จับไปกับฮ่องกง
เขาบอกว่าช่วยไม่ได้ทำกับข้าวอะไรไง
เออแกทำอะไรอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
มันเข้าไปมันว่าพยคมดึงเข้าไปเพราะนั้นเว้าไป
อืม
พยคมดึงเข้าไป
อืม
ได้ไปยันพยคม เข้าไปในเฮียนยายท่องแล้วก็ย่านแล้วก็เจียงกลาง
อืม ก็เลยอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืมเจียงกลางหาหมู่หมู่กับโทษเอาเฮียบ้านออกไป มันติดขาพ่อคนเหรอ
ค่ะพอ
อืม
พรเพื่อน
เออสูบฟาดพ่อพ่อเดี๋ยวมาพ่อก็เจอก็
หามาก
สูบสูบสูบรถ
โอ้ อันตรายนะ
เฮ้ยแต่อย่างนี้ไง
ตัวรุนแรง
กะกะบ่แม่นคนดีไงมันเป็นคนบ้าไง
แล้วเขาทำไมไม่ไม่แล้วเขาทำไมไม่เอาไปไว้โรงพยาบาล
ยาบ้า ยาบ้ายาบ้า
เขาไม่ยอมไป
ว่ามันสินมันเลยขึ้นแห้งไงบุ
อืมใช่
อืมมันอาจจะอัดยามาเยอะเมื่อวาน
อืม
เวลาที่แบบว่าเขาบ่ได้กินยาเขาก็แบบแลดูแบบเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วเขาเป็นเด็กมีสัมมาคารวะมาก่อนด้วยนะเป็นเด็กดีอ่ะ
ยาบ้าเลย เด็กดีครับ
พี่โอบอกเล่าให้ฟังว่า เห็นพี่โอก็ยังยกมือไหว้พี่โออยู่
คนเด็ก
อืม
อืม
มันเป็นอย่างหมู่บ้านมันสินคือว่าแหละเนาะมันเลยนั่น มันเพิ่นกติจัก
เข้ากันกับส้มตำมาก
พ่อแม่ก็สิไปจักเด้บัดนี้มันก็สิควบคุมเอา มื้อนี้วะหมู่บ้านเพิ่นทันได้จัก
พ่อแม่หยัง
มื้อนี้มันก็ไป
พอพ่อแม่ก็หนีจากเราเลย
แม่ แม่ใหญ่ดีเด้อ
อืม
เราย้านติ
หนีอย่างเดียวเลยพ่อกับแม่ตื่นขึ้นมาคือหนีอย่างเดียว
แต่ว่าก็อันตรายเลย แต่ว่าอยู่ในความแบบสังวร
แม่ก็คือมาอยู่บ้านใหญ่เลย ไปตัดอ้อยไปเลยไปค่ะ
เห็นไหมออกข่าวโคมๆนั่น ฆ่ายายมั่งฆ่าคนนู้นคนนี้มั่ง
ไม่แล้วเขาอันเขาเป็นคนแปลกหน้าบ่ล่ะไปอยู่หั่น
อืม
แต่เล็กตัวเนาะพ่อแม่ก็ย้านเลย
พ่อแม่กับญาติ
โอ้ย มื้อหนึงยายเดิมก็ต้องอั่น หาเขาไม่แดงเด้อต้องหาเอาเบอร์ตำรวจ
เรียกตามไม่แต่
บักนี่ว่าปานใดนี่บักนี่
ผู้ใด
อาทิตย์อาทิตย์หนึงนั่นล่ะบางอาทิตย์เดียวนี่เด้
จิมมี่ บักจิมมี่มันเป็น มันเป็นอยู่แต่มันบ่เป็นบ่บ่กวนคนน่ะนะ
บ่กวนผู้อื่น
บ่กวนผู้อื่น คือยายเดิมบักเก้าอี้บักอ้าย
มีใครเป็นมันบ่
เออบักเก้าอี้ค่อยเป็น แต่บักเก้าอี้อยู่กับคู่แข่งกันด้วยล่ะเนี่ย
ติดตามหนูไว้จะได้เห็นตัวเองใน YouTube
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
จ๊ะจ๋ากินแซ่บ
โอ้
เดี๋ยวยัง
มันคือคักแต่ว่าเขาสิเสียอีดอกว่ากินแซ่บเขาเบิ่งแล้วเบิ่ง
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากคุณจ้ะ
เออติดตามหน่อยนะคะ
จ้า
YouTube นะช่อง YouTube
เอา
ต้องอยู่ตัว
เอาเสื้อที่ดอกพะนะ
จ๊ะจ๋ากินแซ่บนะ
กินแล้วก็เสื้อ
เอาเชื่ออีดอก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ที่ดอก
อ๋อ
เอาเสียงประสงค์
โอ้ยแต่ย่านแท้น้อง มันตัวใหญ่คักแต่สู
กินอยู่เนี่ย
เอ้ยปลายังตัวใหญ่ฮะ
ค่ะเอิ้นมา
ว่า
วงแตกเลยว่ะ
อย่าไล่ขั้วพี่น้อง
เออก็จะต้องเป็นคำเป็นคำนี่ ไปคำ
ไปไปหาพ่อเลยไป
เอิ้นไปเอิ้นไป
บ่ได้กินเขาเลย
แต่เรานิทานยัง
เอาของมันแสบเขา
อยู่กับไปฟังเรียงนั่นนี่ดีนี่
จิบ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 ไปยังก่อนเลย
บอกนิทานเลยแล้วฟัง
อะไรนี่อะไรหน่อย
ก็เป็น
อันนี้ยิ่งเข้ากันกับส้มตำมาก
อีหลีเนี่ยในเฮาเป็นน้อยๆก็เสียทั้งย่านนี้
ตัวของคู่บอลนี่ใส่สู
เพราะเราก็จาดความ
ตัวมาคู่บอลนี่ใส่กูย่านที่อย่างนี้
กล้วยยังเพิ่นใจเพิ่นได้ไปฟังไว้หั่นเนาะ
เหม็นยังบ่เท่าใดเลยผ่อนหู
มันก็เรียกว่าเรื่องคนต้นกินกันน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยง
พุดเอินพุดพุดอยู่
เฮ้ยดันใจกันได้ว่ะ
บ่ได้ขัน
มึงเอามาแรงใส่หมาผู้ใดมาติดเหรอ
เพิ่นน่ะในบางงานเสียงไว้กับบ้านกันมารักกันแม่ก่อนได้
หมาให้บ้านนี่เหรอสองตัว
ขนมจีนเนี่ยนะจ๊ะ
เยอะแยะค่ะ
จะเป็นตำซั่วจะค่ะ
อืม
พวกนั้นเดี๋ยวเขากินเขาไปเก็บ
จ้า
พวกเม็ดขากินเขาไป
เอ้ยว่าเอ๋หายเลย
ไปถามแล้วเพิ่นว่าคันเพิ่นหิวเพิ่นย่างมาพี่ล่ะ
เจ้
เพิ่นอิ่มมาแต่อบตเพิ่นว่าจังซี่นะ
เอาเขาก็อิ่มแล้วเขายังกิน
อะไรเนี่ย
เขายังเขากินแล้ว
อิ่มอยู่มันอยู่กับหม่องคักเนาะเขาเลยเห็นเขาโบดมาได้
อดบ่ได้
อะไรลูก
มันบ่ได้กินข้าวนะกินเล่นนะ
มีแต่ไซส์นี้แหละหนู
แต่ว่าข่อยเฮ็ดคือหมอลำบ่ได้เด้แต่ว่าบ่กินก็คือบ่กินเลยบ่ได้เด้
อืมมันเราคอยก็เฮ็ดบ่ได้
ต้องต้องได้หยิบเนาะ กินข้าวบ่แซ่บก็ต้องได้กินเล่นไม่กินเล่น
ไอ้จอย มันไปโรงเรียนมาเมื่อ
หืม
พูดติด
ว่า อะไรล่ะตะน้อยอะไรล่ะเนี่ยมันเห็น
อย่ามาสอน
มันเห็นของแกเกลือ
มันบอกครูค่ายมาว่า ครูค่ายว่ากดทั้งหน้ากดพร้อมกันสองอันรถมันยังสิไป อย่ามาสอน บาด อย่ามาสอนพะนะ
ผู้ใดผู้ชายเหรอ
ลูกอัน
หมอลำตัว
หลานหมอลำ
อันนี้นะไป
พูดติน
จะมาสอน โอ้เป็นก็
อย่ามาสอน
ไอ้นั่นมาดู
แต่ขายอยู่ที่เดียว
มันยังดำนะหยุดเที่ยวมัน
ไปใส่เลย
เก็บรวม
นี่เจย เออถ้าเขาไปเลย
ฮะ กินข้าวไปนะบ้าน
เอาเอา สิอิ่มเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาเพียงจะอิ่ม
อ่านั่นที่มองล่างช่วย
เอาเมียนของ
กินโดน
ไปเก็บไปหันนะ
กินโดนเนาะ
แย่เขาไปเก็บข้าวเผากันเด้อ
เพิ่นเมียนนะ
แม่ไม่กินหรอก
มันเมียโหลดไปสิล่ะ
อันนี้น้ำท่านเปิดแม่นบ่นี่
นี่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  กินน้ำอันนี้ นั่งพี่พี่อันเย็นนั่งวะ นั่งวะ
ได้แล้วแล้วได้ความ
คือบ่อันเย็นพี่
โอ้เราไปใส่นั่น
เฮ้ยขโมกสิ
อ้าว
เขาไปกินน้ำเย็นเขาเลยเนี่ย
นี่นะ
ฮะ เอากำลังกินอิ่มไม่ยัง
ไปเฮ็ดหยัง
เออ ขวดใดโอ้นั่นใด เออเอาไปหั่นละกินกินน้ำกัน
เออสวย
มันก็สิเร็วค่ะเลยจ้ะ
พี่อ้อยลุย
ส้มตำอร่อยนะ
เตรียมไปล่ะ
ลุยยาวๆนะ แต่เข้ากล้องเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้หยิบแบบนี้นะ
อร่อยอ่ะ
ลูกอยู่แล้วอันทันทิม
ไม่อร่อย
จ้า
เอายังคะ
อร่อยอร่อย
อันถือ กินหาได้นี่
ถอดเราลงผู้ใดเอาลงตัวกูบ่ลงบ่ได้เด้
ว่ามัน
ยันบ่สุกง่ายตัวลง อืมอืม ถอดเราออกก็ออกไปนะ อืม
อืม เป็นอย่างนั้น
นี่กระตาไปล่ะ ไม่เก็บไปก็บ่มีแล้วไป
ถอดออกก็เป็น มีถุงใส่น้ำยาไหม
ถุงร้อนมีไหม
เก่งหลายบ่เอาเก่งตัวนี่ติ
ร้อนอยู่
ถุงร้อนมีแต่เบอร์เล็กนี่ไง
ได้กระตุ้น
ไงใส่รวดตรงนั้นแหละ
อืม
นี่บ่
เจ้ากินนั่นไม่ได้
เอาไปไหนแค่บึงเลยนี่
เอาเอา เพื่อกระตุ้ม
มาถือให้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มันสีอันนั้นเอามันเที่ยวให้กูเลย มันก็สีจับช่วยกันเลย
ขัดขวางยูทูบเบอร์อีกเลย ขัดขวางยูทูบเบอร์เนี่ย
โอ้ขอทายกล้อง
โอ้ย
อืม
ไม่เป็นไรหนูไปตัดต่อได้ค่ะ
บ่อยความร่วมมือเจ้าหน้าที่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดต่อเอา
เห็นก็สิเห็นตะพุ่งข่อยได้เนาะ
เป็นไงอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มจริงๆทีนี้ อร่อยยันกะหล่ำจ้ะ
อ่า
อืมหวานนะ แต่ว่า
สดๆเลยนะบ้านอะไรนะ
อยู่ข้างบน
วางไว้ก็ได้
อืมเดี๋ยวเก็บต่อ
เดี๋ยวเก็บต่อเอง
วางไว้นี่แหละ
เอาไปจากไหนก็วางตรงนั้นแหละเดี๋ยวเก็บต่อเอง
ให้ทำงานหน่อย
นาคใช่ไหมอีกองค์หนึ่ง
แล้วก็ห้ามก็ไปข้างหมอฟดแล้วรอไปนี่เป็นยังไง
โอเค
จ้า
ไปกันเด้อพี่น้อง
เพิ่นบอก เพิ่นบอกอยู่ลงน้ำยาดอกเดี๋ยวสิ
เขาเจ้าเนียน กดดัน
ไว้เจอกันอีกคลิปหน้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้ะ
เอา แม่อย่างนี้
น้ำจิ้ม ผมอำลำนะ
ว่าเป็นน้ำดังไฟซื้อๆนี่ล่ะใช่ไหม
อันนี้น้ำไข่อะ
หนูวางไว้ให้เมื่อกี้ไง
ไม่ใช่ อันนี้ที่จะเอามาไง
หนูวางรอบแรกไง
เอาเหรอทำไมเปิดแล้ว
มันมีสองขวด
เอ้ามันเปิดแล้วไง
หนูเปิดให้หรือเปล่า
เออไม่รู้ไง
อ่ะน่าจะใช่เพราะว่า
อันนั้นตีกลอง
หนูถือมาสองขวดมาเผื่อพี่ด้วยหนูก็ตอนนั่งปุ๊บหนูก็บิดฝาให้พี่พอดีไง
มันตีกลองหวานกัน
วางกล่องยัง
อือฮึ
ไอเขาหมดเกลี้ยงเลย
ไปกินเด้อ